สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปล่อยผีเสื้อดูสิมันบินใหญ่เลย
หุยหุย
บินกองใหญ่เลย
ไม่เห็น
เราจะไปปล่อยผีเสื้อข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวเรานี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวที่สองเราต้องรีบไปปล่อยเพราะว่ามันบินใหญ่เลย
หุยแต่กลางคืนแล้วอะอันนี้ทำไมมาปล่อยกลางคืนอ่ะ
เพราะว่าเพิ่งเรียนจากเทควันโดเสร็จแล้วเพิ่งสังเกตว่ามันเป็น
หุยหุยหุยมันบินมันยังบินใหญ่เลยอ่ะ
จะได้กลายเป็น
หุยเราอยากเห็นนะเราอยากเห็นตอนเราตามไปดู
มันจะกลายเป็นผีเสื้อกลางคืน
โอ้ย ปล่อยกลางคืนกลายผีเสื้อกลางคืนเลยเหรอ
ปล่อยตรงนี้
เฮ้ยตรงนั้นไม่มีแสงอ่ะ
ตรงนี้สว่างปล่อยตรงนี้
นี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาบินไปได้เดี๋ยวเราขอแอบถ่ายแอบถ่ายเขาว่าเขาหน้าตาแบบไหนก่อนได้ไหม ว่าเราเห็นไหมนะ นี่เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ สวยนะ ตอนเห็นของจริงใกล้ๆนะสวยมากเลยอะพร้อมไหมพร้อมไหม
รูป ถ่ายรูป
เปิดเบาๆมันอาจจะยังไม่บินได้นะ
ค่อยๆเปิดนะพร้อมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาพร้อมเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่และสวยมาก
ตัวใหญ่มากสวยมาก
อุ้ยเขาตัวใหญ่กว่าในกล้องอีกอะ ไม่หมายว่า ในกล้องก็ดูตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เห็นลายไหม
ลายมันสวยมากตัวใหญ่
อืม
ให้เขาอยู่นิ่งหน่อยหรือว่าเขากำลังงงว่ากลางคืนเลยยังไงนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาบินไม่ได้นะเมื่อกี้เขาบินอยู่ในกล่องแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตลอดเลยอะ โอ้โห ตั้งชื่อตัวนี้ชื่ออะไรดี
ตัวนี้ชื่อ Beautiful
โอ้ย Beautiful เหรอ
ชื่อว่า
แล้ว
Night Butterfly
เฮ้ย Night Butterfly อะสูตรชื่ออะไรกันแน่นั้นตัวแรกอะแล้วตัวแรกอะ
ตัวแรก Beautiful
ตัวนี้ Night Butterfly นั้นตัวแรกก็ต้องเป็น Light
Day Butterfly
โอเค
ข้างนอกอะ
เขาบินมาแล้วเนี่ยดู เขาสวยงามเนาะอยากจะซูมดูเขาเหมือนกันนะ
ดูไหม นั่นก็คือปีก กระพือพับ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  I am helicopter
ออกสู่ธรรมชาติอยู่นะครับตอนนี้เขางงบินอยู่ข้างในเอ้ยเขาจะออกได้แล้ว
ไปแล้ว
เขาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเขาจะ
อ้าวเขาไม่ไป
หลงทางไหม
ไปไหนอะ
สำหรับผีเสื้อกลางคืน
นู่นไงไปแล้ว
ไปแล้วโชคดีนะ
ผีเสื้อ
บ๊ายบายโชคดีนะ เร็วลาเขาหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เขาหายไปแล้ว
เขากลับมา
ไหน
มันบินกลับมา
มองไม่เห็น
มันบินกลับมาบ๊ายบายเราอะ
เราเห็นแล้วเอ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้
บินไปอ้าวมันบินกลับมา
ใช่ใช่
ที่บ้านรอด
เพราะว่าบ้านเราแบบ
หรือเปล่า
ต้นไม้เยอะไง เขาว่าอยู่กับต้นไม้ดีกว่า
มันเกาะอยู่ตรง ต้นไม้
ไหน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 
เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม
อ๋อโอเค เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วนี่รายการผีหรือเปล่าเนี่ย มันมาตอนคืนแล้วไฟส่อง
นั่นอยู่ตรงนั้นก็
โอเคมาทุกคน ลากันไปก่อนในที่สุดผีเสื้อตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่3ของทุกคนตอนนี้เหลือของทางทำลุ้นอยู่คนเดียวเพราะเจเจหมดแล้วใช่ไหมฝันต่างเหลือดักแด้อยู่ป่ะ
อยู่เหลืออยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เหลือหนอนอีกหนึ่ง
ยัง โอ้โห ลุ้นรอดเยอะเลยนี่คุณทำอะไรกับหนอนเนี่ยถึงตายไปหมดเหลือตัวเดียว
ยังเลี้ยง7 ตัว
เอาจริงคือกินหรือเปล่ากินเข้าไปหรือเปล่า
แต่ว่าเหลือแค่ตัวเดียวเลี้ยงเยอะสุดเลยเจ๊เลี้ยง7 ตัว
7 เลี้ยง 7ตัวแต่ว่ารอดไปตัวเดียวตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ต่างเลี้ยงแค่5
พระเจ้า5ตัวตอนนี้ไป2แล้วแล้วยังเหลือเป็น
เหลืออีกหนอนอีกหนึ่ง
หนอนอีกหนึ่งดักแด้อีกหนึ่งแปลว่าตายไปแค่หนึ่ง
อยากได้อีกหนึ่ง ใช่มั้ง
โอ้ยแต่ทางทำยังไม่ออกสักตัวเลยนะอ่ะนั้นบายบายบายครับ
ใช่ แต่ว่าของยังทำเป็นลาย
บาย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 เย้